ช่วง Happy Money Time
ช่วง Happy Money Time ให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม ตลอดเดือนนี้เราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องเกษียณสุข ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบลจ.กสิกรไทย คุณจงรักรัตนเพียรสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะ ยามเกษียณแน่นอนทุกคนก็ต้องอยากจะมีตังค์อยากจะมีความสุข ถึงจะสมกับคำว่าเกษียณสุข
ครับ ครับ
ทำยังไงคะ
ครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็คือว่าเอ่อมีมีการวางแผน มีการคิดก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องการเงินเท่าไหร่ เพราะแต่ละคนเนี่ยอาจจะต้องการเงินเมื่อหลังเกษียณแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ อืม
พอเราได้อันนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหาเครื่องมือว่าจุดหมายเรามีละ
อืม
การไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องมืออะไรที่ทำให้ถึงจุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราวางเป้าเสร็จปุ๊บ
ค่ะ อืม
เราเลือกพาหนะที่จะไปถึงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะรู้แล้วว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันสามารถพาเราไปถึงจุดนั้นหรือไม่
ทีนี้จะเลือกพาหนะอย่างไร
ครับ
อ่า
พาหนะเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็อย่างเช่นบริการเช่นที่เรามีก็คือกองทุนรวมนะครับ
กองทุนรวม
กองทุนรวมที่เรามีเนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมที่มีความหลากหลาย อย่างเช่น อาร์
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยที่เรามีเนี่ยซึ่งใช้ในการประหยัดภาษีด้วยและ
ค่ะ ค่ะ
ออมไปในตัวด้วยเนี่ยอย่างเช่นของกสิกรไทยเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็มีขยายการลงทุนเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นตอนนี้เรามีกองทุน
อืม ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนในตราสารทุนและตราสารหนี้ทั่วโลกในกองเดียวกัน ซึ่งกองนี้คือกอง
อ๋อ
เค จี เอ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับเป็นการกระจายลงทุนในหุ้น
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนหุ้นทั่วโลกเลยนะครับจัดการโดย
อ๋อ
BlackRock นะครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้ทางกสิกร บลจ.กสิกรไทยบอกว่ามีวิธีการหลากหลายยินดีให้คำแนะนำ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Happy Life กับคุณ